SCP ห้าศูนย์เจ็ด เกียวโตที่ไม่มีใครพูดได้ เคยไหมที่ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันคล้ายจะเหมือนเดิม แต่บางอย่างกลับผิดไปทั้งหมด นี่คือเรื่องของเด็กชายคนหนึ่ง ผู้ที่ไม่เคยตื่นในโลกเดิมเลยอีกต่อไป ครั้งแรกเขาตื่นในห้องเสื่อทาทามิ ที่ไม่เคยเห็นหน้าต่างบานเล็กเปิดออก เผยให้เห็นเกียวโตโบราณ ที่เงียบจนผิดปกติ ไม่มีเสียงรถ ไม่มีนก ไม่มีคนเดินสวนกัน ไม่มีใครพูด เขาเดินไปถามคุณยายคนหนึ่งข้างทาง แต่เธอกลับแค่จ้องหน้าเขา แล้วเงียบสนิทคืนนั้น เขาหลับอีกครั้ง ด้วยความเหนื่อย และเมื่อเขาตื่น เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกแล้ว บางวัน เขาตื่นกลางภูเขาที่มีบ้านลอยได้ บางคืน เขาอยู่ในเกียวโตที่ทั้งเมืองพูดภาษาที่ไม่มีอยู่จริง ทุกๆมิติที่เขาหลงเข้าไป มีบางสิ่งที่ตามเขาอยู่แต่เขาไม่เคยหันกลับไปมอง เขารู้แค่ว่ามันกำลังใกล้เข้ามาทุกครั้งที่เขาหลับ แม่เรียกชื่อเขา มีอาหารเช้าร้อนอยู่บนโต๊ะ แต่เมื่อเขาหยิบช้อนขึ้นมา เขากลับมองเห็นเงาสะท้อนในจานซุป ตัวเขาในเงากำลังร้องไห้ และพูดเบาๆว่าที่นี่ไม่ใช่ที่เรา บางคนบอกว่า SCP ห้าศูนย์เจ็ด เป็นแค่คนหลับเดินละเมอ แต่ถ้าคุณตื่นมาในห้องที่ไม่ใช่ของคุณ มองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วรู้สึกว่าไม่มีใครพูดได้อีกต่อไป อย่าหลับตาอีกครั้ง เพราะคุณอาจจะตื่นขึ้นมาในมิติของเขา